สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิมาแจ้งความคืบหน้า สำหรับ แอลออนรุ่นสามออนล็อตนี้ที่เฮ็ดอยู่นี่เนาะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มออก โตโครงรถแล้วนะครับเนาะ ล็อตนี้คิดว่า ประมาณปลายปลายเดือนกุมภานี่น่าจะแล้วเนาะครับอย่างช้าก็บ่เกินบ่เกินสิ้นเดือนเนาะครับอย่างช้าก็บ่เกินสิ้นเดือน พี่น้องผู้ที่จองก็น่าจะมาเอาได้แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ทันได้ทันมีทันพอที่รอจังหวะให้ผมเปิดให้จองอยู่นี่ก็สามารถโทรมาสอบถามได้แล้วนะครับผู้ใดผู้ใดที่คิดว่าสิจอง ก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้ เน้นเน้นให้โทรเด้อครับเด้อเพราะว่าช่วงที่ผมเฮ็ดงานอยู่สำหรับคนที่พิมพ์ LINE พิมพ์อิหยังมานี่ผมจะ ผมจะบ่ว่างพิมพ์ LINE ตอบนะครับ ให้เน้นให้เน้นเป็นการโทร ตั้งแต่โทรนี่ บางทีจังหวะที่ผมเฮ็ดงานอยู่บางทีบ่ได้ยินบ่ได้อิหยังจั่งซี้ก็บ่ได้รับเดะครับ สำหรับการโทรถ้าสมมุติว่าช่วงที่ผมเฮ็ดงานอยู่คันโทรบ่ติดหรือว่าโทรติดบ่มีคนรับก็ยามมื้อแลงก็จั่งค่อยติดต่อผมมาอีกทีหนึ่งก็ได้ หลังจากผมเลิกงานแล้วยามมื้อแลงบ่เกินสามทุ่มเนาะครับสามารถโทรติดต่อได้ตลอดเวลา สำหรับวิธีการจองเนาะครับให้โทรมาคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับคุยรายละเอียดกันเข้าใจแล้วก็จั่งค่อย add LINE มา add LINE มาผมก็จั่งสิให้ที่อยู่ให้พี่น้องส่งกล่องส่งซองผานนี่มาจองเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่ส่งซองผานมาจองแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้การันตีว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ผมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็สิโทรสิ LINE คืนไปบอกให้มาเอาได้เลยเนาะครับ แล้วก็พี่น้องผู้ที่จองปากเปล่าเนาะครับ สิเอาอยู่แต่ว่าบ่ส่งกล่องสลักมา กะว่าผมเฮ็ดแล้วนี่จั่งค่อยสิถือกล่องสลักมาออกแล้วก็เอากลับไปเลยนี่ อันนี้ ถ้าของเหลือก็จั่งสิได้เนาะครับเนาะคันของเหลือจากพี่น้องที่ส่งซองผานมาจองก็จั่งสิได้ คันสมมุติว่ามันเบิดก็คือเบิดเนาะครับคันสมมุติว่าพี่น้องเอาซองผานมาจองเบิดแล้วก็คือเบิด อันอันนี้สิว่าผมบ่ได้เดะครับที่โทรมาว่าผมบ่ได้ว่าจองแล้วคือบ่จ่งไว้ให้ อันนี้ผมสิให้สิทธิ์คนที่ส่งซองผานมาจองก่อนนะครับ สำหรับคนที่จองปากเปล่าบ่ได้ส่งซองผานมาจองนี่คันเบิดแล้วก็คือเบิดเนาะครับคันเหลือก็จั่งสิได้เนาะครับเนาะอันนี้ให้เข้าใจตามนี้เนาะครับเข้าใจให้ตรงกัน สำหรับของล็อตนี้เนาะครับก็มีพี่น้อง บางส่วนที่ส่งซองผานมาจองไว้แล้วเนาะครับบางคนก็มาร้านเลยเนาะครับเพิ่นก็ขับรถมาถึงร้านเลยก็มาเบิ่งร้านเบิ่งหยังนำแล้วก็เอาซองผานมาถิ้มไว้เนาะครับ ก็หลายหลายคนแล้วเนาะครับที่เพิ่นพลาดจากล็อตที่แล้วเพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นก็ฟ้าวเอามาจองไว้เพิ่นย้านบ่ทันเนาะครับก็มี หลายแล้วเนาะครับสิบ สิบกว่าแล้วเนาะครับสิบกว่าคนแล้วที่มาจองสำหรับล็อตนี้ สำหรับพี่น้องผู้ที่คิดว่าสิเอาแท้แท้ย้านบ่ทันก็ให้ด่วนเนาะครับฟ้าวติดต่อผมมาก็ได้ส่ง ซองผานมาจองเนาะครับเพราะว่ามันเหลืออีกบ่กี่คันมันก็สิเบิด สำหรับล็อตนี้แล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งสาเหตุที่ผมบ่ทันได้โพสต์บอกให้พี่น้องมาจองนี่ก็เพราะว่ามันบ่ทันใกล้ บ่ทันใกล้ที่สิแล้ว บ่ทันเห็นว่าสิแล้วมื้อใดจั่งซี้เนาะครับ ก็เลยบ่ทันบอกให้พี่น้องมาจอง เพราะว่าบางทีมันอาจสิโดนโพด แต่ว่าพี่น้องที่เพิ่นเอามาจองเอามาถิ้มไว้นี่ก็คือเพิ่นยอมรับได้เนาะครับว่าแล้วยามใดก็คือยามนั้น แล้วยามใดผมก็จั่งสิติดติดต่อกลับไปให้มาเอา อันนั้นคือเพิ่นยอมรับได้เพิ่นก็เลยฟ้าวเอามาจองไว้ แต่ว่าบัดทีนี้มัน มันรู้แล้วว่าประมาณใดมันสิแล้วจั่งซี้ผมก็เลยสิโพสต์บอกให้พี่น้อง ส่วนที่รออยู่นี่ก็ให้สามารถติดต่อมาได้แล้วเนาะครับสำหรับคนที่อยากสิจอง และนี่ก็เป็นส่วนที่พี่น้องส่งมาจองไว้แล้วนะครับ สำหรับกล่องตัวนี้ก็คือพี่น้องเพิ่นขับรถมาร้านเนาะครับ เอามาถิ้มไว้เลย แล้วก็อันที่ส่งมาก็อยู่ในกล่องผมบ่ทันได้แกะออกเนาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปนกัน เพราะว่าผมบ่ทันได้บ่ทันได้ว่าง สมมุติว่ารอรอสิติดตั้งจั่งสิแกะออกแล้วจั่งสิเขียนชื่อใส่ไว้แต่ละกล่องละกล่องเนาะครับ จั่งสิบ่หลงกัน จั่งสิบ่ปนกัน ที่ส่งมาแล้วก็สิบกว่าแล้วเนาะครับ สิบกว่าแล้วก็ส่งมาบ่ทันฮอดนี่ก็อีกสองสามอันอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ส่งมาแล้วเนาะครับก็ใจเย็นเย็นเนาะครับเนาะ รอให้ผมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมสิติดต่อกลับไปให้มาเอาเองเนาะครับ ก็สิได้ไปไถหุดเนาะครับ เพราะว่าใกล้แล้วเนาะครับ มันก็ใกล้แล้วบาง บางหม้องก็ฝนตกฝนลงมาก็ดินซุ่มก็สามารถไถหุดได้แล้วเนาะครับ ก็สิได้ไปไถหุดคือเพิ่นนี่ครับ เพิ่นเอาไปก่อนเพิ่นก็ได้ไถก่อนเนาะครับ ผู้เอาไปลุนก็ไถลุน ก็หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจในรายละเอียดเนาะครับเนาะ คันบ่เข้าใจก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้เนาะครับ สุดท้ายแล้วเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ใส่เหล็กรัดต่อ